สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้เราจะมาแก้ base Fivem ESX กันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เราจะมาแก้เรื่องปิดระบบเก็บของกลับคืนนะครับ ในกรณีที่เราทิ้งของไปแล้ว แต่เก็บกลับมาได้ด้วย อันนี้ก็ไม่รู้สึกแปลกๆในใน roleplay ในไทยเราเนาะ มันก็จะมีปัญหาตรงที่เฮ้ยไปจกปูนทำงานดำมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม จกปูนมาปุ๊บ แล้วทีนี้หนีตำรวจเฮ้ยจะถูกตำรวจจับทิ้งไว้กลางทางเลย แล้วทีนี้พอตำรวจจับได้ค้นตัวตำรวจค้นตัวปุ๊บไม่เจอไม่เจอปูนสิ่ง ไม่เจอของดำพอไม่เจอของดำแล้วอ่าโอเค ตำรวจก็ปล่อย ทีนี้เขาก็สามารถกลับไปเก็บของที่ทิ้งไว้กลางทางขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ก็ก็มันทำให้ นะ ไม่ควรอ่ะไม่ควรทิ้งได้ ก็ คือทิ้งแล้วต้องหายไปเลยอ่ะไม่ให้เก็บกลับมาอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแก้ เรื่องนี้กันนะครับ อาจจะปิดไปเลยหรือว่าอาจจะมี config ให้ สามารถเก็บได้เฉพาะแค่บางชิ้นเนาะ อะไรอย่างนี้ แต่ครั้งนี้เราเอาให้ปิดไปเลยแล้วกันอ่ะมาที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ที่ tx data นะ ไปที่ ตัว esx lagacy แล้วก็เขาจะ generate ให้ซึ่งไม่น่าจะซ้ำกัน ชื่อโฟลเดอร์เนาะแล้วก็มาที่โฟลเดอร์ resource นะครับ มาที่ core เนาะเราจะแก้ใน es extended นะครับ ในสคริปต์ตัวนี้ ให้เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ cmd ใน path ด้านบน แล้วก็พิมพ์โค้ดเว้นวรรค dot และ enter ครับ <coughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเปิดขึ้นมา อ่ะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราไปที่ เอ่อ อาจจะหาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ที่ main เนาะ เขาจะอยู่ตรงนี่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  esx create pickup เนาะ น่าจะใช่เนี่ย ผมจริงๆผมพิมพ์ไว้แล้วนะ e มาที่ช่อง search all นะครับ หา event ที่ชื่อว่า esx แล้วก็ colon นะครับ create pick pickup นี่ตัวนี้เนาะเขาจะมีตัว event เลยนะครับเนี่ยตัว event เลยที่เป็น event แบบ secure นะทุกคน กับอีกอันนึงก็จะเป็น trigger เพื่อใช้งานนะครับทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะจะแบบว่าเฮ้ยเราจะคอมเมนต์ไปไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ให้มีการ เอ่อ ก็คือทิ้งแล้วมันหายไปเลยอะ่ะ มันไม่ต้องแบบสร้าง สร้างอะไรให้ให้มาเก็บแล้วไออีเวนต์เนี่ย esx create pickup นี่คือการสร้างเจ้าตัว prop ที่วางไว้บนพื้นแล้วก็มีข้อความว่าเฮ้ยเราสามารถกดเก็บกลับมาได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้อีเวนต์นี้รันนะครับ แต่เก็บไว้เผื่อในอนาคตได้ใช้ ผมจะคอมเมนต์ trigger event ที่เรียกใช้ event ตัวนี้เลยนะครับ อันแรกเลย ก็คือตรงนี้ คอมเมนต์ไปครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของเซิร์ฟเวอร์เนาะ ตรงนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไปเหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ จะทำการ เราก็จะทำการรันเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาครับ แน่นอนก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา มาที่ start dot bat ที่เราได้สร้างไว้จากคลิปที่แล้วนะครับ อย่าอย่าลืม start ฐานข้อมูล Apache จริงๆ start แค่ MySQL ก็พอ แต่ถ้าอยากจะจัดการฐานข้อมูลด้วยโดยใช้ พี เอช พี MyAdmin ก็ start Apache ด้วย ผม start สองอันเลย แล้วก็เดี๋ยวเข้า Fivem นะครับ เข้าไปเจอกันในเซิร์ฟ ก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วเลือกตัวละครนะครับ อันนี้มันเป็น multi character นะ ต้องย้ำอีกทีว่า มันเป็นแบบตัวละครสร้างได้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปิดระบบนี้ในภายหลังเนาะ ในคลิปหน้าก็ได้ หรือคลิปต่อๆไปอะประมาณนั้นอะ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อกด เอฟ สอง เพื่อเปิดกระเป๋านะครับ ตอนนี้มีขนมปังอยู่แปดอันนะ เห็นไหม สมมติว่าผมทิ้งนะ กด อ่า แล้วก็ throw นะครับ ทิ้งไป แล้วก็จำนวนนะครับ ผมจะทิ้งไปหนึ่งอันนะ กด confirm นะครับ เห็นได้ว่ามันทิ้งไปแล้ว แต่ว่าของไม่ตกมานะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะ เห็นไหมก็จะเหลือเจ็ดอัน อะไรอย่างนี้ สมมติว่าทิ้งไปห้าอัน มันจะต้องเหลือสองเนาะ กด เอฟ สอง นะครับ ตอนนี้เหลือสองอันแล้ว นี่ก็เป็นประมาณนี้วิธีแก้ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาแก้ ระบบเอ่อน่าจะเป็นเรื่องการเช็ค น้ำหนักนะครับ การเช็คของเต็มอะไรอย่างนี้เนาะ เราจะเปลี่ยนไปใช้ระบบ limit ทั้งหมดนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วได้แก้ไปแล้ว เกี่ยวกับการเพิ่มระบบ limit เนาะ ครั้งนี้เราจะแก้ base ของเราให้เช็คน้ำหนักเนี่ยกลายเป็นเช็ค limit แทน คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย